สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ ณ วันนี้อ่าเป็นควันหลงมาจาก stream รอบก่อนนะครับ ที่น้องเฟิร์นถามไว้ว่าอ่ามันมีข้อถกเถียงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไอ Amp สิบห้าเนี่ย มันแรงกว่าเจาะเกราะแปดสิบ หรือเปล่า นะครับผม ซึ่งอ่ะทีนี้เนี่ยใน stream เนี่ยทดสอบแล้วแต่ว่าด้วยความที่ชิลมันตีมอนหลายตัวแล้วมันหา damage ถูกไหมก็เลยแบบว่าอาจจะเกิดความไม่ชัวร์ขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้นะครับเราจะมา ทดสอบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงน้ำแข็งเอาเวทนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งเวทเนี่ยบอสยืนตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะทดสอบบอสหน้าดันกันเลยนะ ซึ่ง status ทดสอบนะครับก็คือ status พื้นฐานปกติแอมไม่ได้กดอะไรเพิ่มนะครับอ่าทุกคนดูนะ มีแค่ buff guild เท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะ เดี๋ยวเราจะทดสอบทีละอย่างแอมจะเปิดแบทสามเพื่อความชัวร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่น นะครับ เราจะ ทดสอบกันที่ damage ปกติกันก่อนครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในดันเลย อ่ะเข้าไปในดันนะครับ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันที่ damage ปกติก่อนครับ แอดแปมไปสามนะ ตีไปหนึ่งครั้ง ให้ cri นะ ตอนนี้ critical อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ แอดจะกด Amp Amp สิบห้านะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ Amp เพิ่มขึ้นมาแล้วนะสิบห้า นะครับ ตีไป สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ขออีกทีนึง อ่ะ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ เนี่ย อ่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ ทีนี้ แอดจะลบยาทิ้ง นะครับ ลบยาทิ้งนะ อ่ะ กดเจาะเกราะไป นะครับ เจาะเกราะแปดสิบ นะครับ ฟาด สามหมื่น เดี๋ยวนะ สามหมื่นเท่าไหร่ ขออีกทีหนึ่ง สามหมื่นหกร้อยเจ็ด ใช่ไหม ขออีกที สามหมื่นหกร้อยเจ็ด นะครับ ชัดละ อ่า สามหมื่นหกร้อยเจ็ด นะครับผม ถ้าถามว่าอันไหนแรงกว่าเนี่ย คือตัวเลขอ่ะ ค่อนข้างชัวร์ว่า เจาะเกราะแปดสิบ นะครับ มันแรงกว่า แต่ว่ามันแรงกว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามา ลบกันนะ ระหว่าง อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่ง อ่า เมื่อกี้นะครับ เราตีเป็น Amp เนี่ย ก็คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เก้าสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ อ่า ที่เรากดเจาะเกราะแปดสิบ เนี่ย มันได้ สามหมื่น นะครับ หกร้อยเจ็ด ห่างกันอยู่ เจ็ดร้อยสิบหก หน่วย นะครับผม ห่างกันอยู่ เจ็ดร้อยสิบหก หน่วย เพราะฉะนั้นคือสรุปได้ว่า อ่า ไอเจาะเกราะอะไรกว่า Amp นะครับผม แรงอยู่กว่า เจ็ดร้อย นะ แรงอยู่กว่า เจ็ดร้อย เลยนะครับ ก็ ไม่น้อยนะนี่คือ เจ็ดร้อยเท่านี้ใน stack ของแอดนะครับผมถ้าเราแรงกว่านี้มันก็แรงกว่านี้นะครับ อย่าลืมว่ามันจะเพิ่มได้อีกนะถ้าตัวคุณแรงกว่านี้ โอเคครับก็การทดสอบนะครับระหว่าง Amp สิบห้าเนาะกับเจาะเกราะแปดสิบนะครับก็มีเท่านี้เลย นะครับใครอยากให้ทดสอบอะไรอีกนะครับก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไอไปทดสอบให้นะ อ่ะวันนี้ มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน